เสื้อทรงนี้ปอนอยากให้พี่ๆมีมากๆเลยค่ะ ปอนด์ขอ...บอกคลิปนี้นะคะ จะพาพี่ๆมาชมเสื้อสวยๆของเราทรงนี้ เรียกว่าเสื้อกี่เพ้าดอกไม้ค่ะ ปกติแล้วนะคะ เสื้อกี่เพ้าพี่ๆก็อาจจะนึกออกว่าอ้อคือเสื้อทรงคอกลมที่ป้ายแบบนี้ แต่ถ้าบอกว่ากี่เพ้าดอกไม้เป็นยังไง พี่ๆลองมาดูเสื้อทรงนี้ของตระการตาได้เลยค่ะ สำหรับเสื้อทรงนี้นะคะ detail งานของเราเนี่ยตั้งใจจะทำเป็นเสื้อกี่เพ้าแต่อยากจะเพิ่ม detail นะคะ ให้ผู้สวมใส่เนี่ยมีอะไรบนเสื้อที่สะดุดตามากเป็นพิเศษ ก็เลยทำชิ้นป้ายนะคะ ตรงเนี้ยโค้งๆเหมือนกลีบของดอกไม้ แล้วเราก็หย่อนตัวกระดุมไข่มุกนะคะ ตามร่องกลีบของดอกไม้แบบนี้ จะบอกพี่ๆเลยว่าได้ความสวยที่ดูสะดุดตา ใครๆมองมานะคะ ก็รู้ว่าเสื้อทรงนี้ทำยาก และสวยมากที่สุดเลยค่ะ EP หน้าจะเป็นทรงไหนฝากพี่ๆติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ